สวัสดีครับสมาชิกผึ้งโพรงครับ ดูผลพวงจาก มีผึ้งอยู่ในสวนครับ น้ำดอกไม้ โอ้ติดดีจริงๆครับ แต่ละพวงก็ติดดีครับ โอ้โหดูดิครับ เราจะพาไปดูผึ้งครับ มาอยู่ในยางรถยนต์ที่เก่านะครับ ปีกายก็อยู่นะครับรังนี้ปีกายผมจับไปแล้วใส่รังไปเลี้ยง ไปเลี้ยงแล้วนะครับ แต่กลับมาอยู่เหมือนเดิมนะครับ เนื่องจากว่าผึ้งโพรงเนี่ยเขาจะ จำที่อยู่เขาได้นะครับรังที่แยกไปนะครับ พอถึงเวลากลับมาอยู่ที่เดิมดูครับ ลูกดกๆทั้งนั้นเลยครับ เพราะ น้องผึ้งช่วยผสมเกสรให้นะครับ ดูนะครับ ไม่มีอาหารอื่นนอกจากดอกมะม่วงนะครับ ก็เลยมาตอมแต่ดอกมะม่วงนะครับ ลูกดกมากนะครับ แต่ละพวงละพวงนะครับ อยู่นู่นนะครับ อยู่นี่เองครับ น้องผึ้งอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับลองมาดูนะครับ วันนี้ วันนี้ไม่ได้จับนะครับ ไม่ได้เตรียมรังมา วันนี้ไม่ได้จับไม่ได้เตรียมรังมานะครับ อยู่ที่นี่ครับ อยู่ในล้อรถบดไถนานะครับปีกายผมตัดเหล็กไปแล้วนะครับ รอยผมตัดเหล็กแล้วก็ติดเอาเข้าไว้เหมือนเดิมนะครับ มาอยู่เหมือนเดิมนะครับ มาอยู่เหมือนเดิมนะครับ ฉะนั้นใครที่ล่อผึ้งอยู่นะครับ สมาชิกที่ล่อผึ้งอยู่ตัวไหนตรงไหนที่เคยมีผึ้งนะครับ ไปตั้งเข้าแน่นอนนะครับ นี่ขนาดผมจับรังเก่าไปแล้วนะครับรังแม่พันธุ์ผมจับไปไว้แล้วนะครับ อยู่ที่ผมแล้วนะครับ จับไปเมื่อปีกายนะครับ ประมาณพฤษภาปีกายผมไม่จับที่นะครับ เอาไปใส่รังเลี้ยง ชุดนี้น่าจะเป็นชุดที่แยกออกไปจากรังแม่พันธุ์แล้วกลับมาอยู่นะครับ ที่เดิม นะฮะ อันนี้ผมไขกุญแจไปเรียบร้อยนะครับ ปีนี้เอาง่ายกว่าปีกายนะครับ ปีกายต้องใช้ เครื่องตัดเหล็กมาตัดนะครับ ตัดตัวนี้ออกนะครับ เมื่อกี้ขันอยู่ตรงนี้นะครับ เมื่อก่อน นี่ผมตัดออกผมก็เอา น็อตไว้เหมือนเดิม แต่เขาไม่ได้ใช้แล้วนะครับ เป็นอุปกรณ์ ในการย่ำนานะครับ เพิ่งเข้ามาอยู่นะครับ ปีนี้กลับมาอยู่ที่เดิมนะครับ อยู่นี่นะครับ อยู่ในยางรถยนต์นะครับ เดี๋ยวถึงเวลาผมขอเอาไว้นี่ก่อนนะครับ วันนี้ไม่ได้เตรียมรังมานะครับ แวบมาดูนึกว่าจะไม่มากลับมาอยู่ไวป่านนี้มาอยู่แล้วนะครับ ดูแล้วมีรังอยู่หลายรวงนะครับ น่าจะมาอยู่หลายอาทิตย์แล้วนะครับ มีขนเกสรขนอะไรก็ไปเต็มเลยนะครับ แถวนี้ก็ไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับเป็นทุ่งนา เป็นทุ่งนากว้างๆมีต้นไม้อยู่ไม่เยอะนะครับ มีต้นไม้อยู่ไม่เยอะอยู่ใต้ร่มมะขามนะครับ ที่เดิมเลยนะครับล้อเดิมเลยนะครับ แสดงว่าเป็นธรรมชาติของเขานะครับที่ชอบกลับมาอยู่ที่เดิม ดังนั้นใครที่จะล่อผึ้งนะครับตรงไหนที่เคยผึ้งเคยอยู่ไปตั้งล่อเข้าแน่นอนนะครับ ต้องกลับมาหารังอยู่ที่เดิมแน่นอน นะครับ เห็นหลายหลายจุดแล้วนะครับที่ที่ไปจับปีนี้ตามบ้านก็อยู่ จุดเดิมนะครับมีรอยรวงเก่าที่ชาวบ้านเขา เอาไฟไล่นะครับขนาดเอาไฟไล่แล้วยังกลับมานะครับ ที่จับไปไว้ที่ไร่หลายหลังก็ส่วนมากก็จะโดน ชาวบ้าน ทำลายรังนะครับเนื่องจากเขากลัวว่ามันจะกัดนะครับ ดังนั้นฝากนะครับสมาชิก หรือพี่น้องชาวชัยภูมินะครับที่ เพิ่งเข้าบ้านนะครับ อย่าไปทำร้ายเขานะครับ มีประโยชน์นะหลายๆอย่างช่วยผสมเกสรนะอย่างมะม่วงที่ต้นคลิปนะครับ ให้น้องพวกนี้ไปผสมให้โอ้โหติดเยอะมากนะครับน้ำดอกไม้ พวงเกือบยี่สิบลูกนะครับ สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตนะครับ จบ แค่นี้ก่อนนะครับฝาก กดติดตามฝาก กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ เดี๋ยววันผมมาเอาผมจะถ่ายให้ดูอีกครั้งนะครับว่าจะเอายากเอาง่ายยังไงนะครับ แต่คงจะเอาไม่ยากแล้วเพราะผมขันน็อตไปแล้วนะครับ เมื่อก่อนจะมีเหล็กคัดอยู่ตรงนี้นะครับผมตัดเหล็กออกแล้วเหลือแต่ดึงออกมาได้เลยนะครับ ดึงล้อออกมาก็มาเอาด้านนอกนะครับ ขออนุญาตจบคลิปแค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณครับฝากติดตามด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับขอบคุณครับ น้องคนผล ผลดอกเกสรเข้าไป